Master the art of the shadows.
Eh, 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 eh. Ooh, ooh,
My path is clear. Extinguish the
eh. Ooh.
whirlwind. Blade dance.
Needless to say, I keep her in check. She was all bad, bad, nevertheless. Calling it quits now, baby, I'm a wreck. Crash at my place, baby, you're a wreck. Needless to say, I'm keeping her in check. She was all bad, bad, nevertheless. Calling it quits now, baby, I'm a wreck. Crash at my place, baby, you're a wreck. Thinking in a bad way, losing your grip. Screaming at my face, baby, don't trip. Someone took a big L, don't know how that felt. Looking at you sideways, party until ooh. Some things you just can't refuse. You wanna ride me like a cruise, and I'm not trying to lose. Then you're left in the dust, unless I stop by ya. You're a sunflower. I think your love would be too much, or you'll be left in the dust, unless I stood by ya.
โอเค เดี๋ยวมาดู ว่าครึ่งนี้มันเล่นยังไงนะฮะ
You're the sunflower.
โอ้โห
You're the sunflower.
ต้นเกมเพียง แค่10วิครับ
Every time I'm leaving on you, you don't make.
มาหน้าบอร์ดเลยไม่ต้อง เดิน เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาซื้อขายรหัสเกม ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป นี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 เพจขายเกมรหัส ROV ที่ดีที่สุดในตอนนี้ เริ่มต้นเพียง 50 บาทขึ้นไปเครดิตเยอะไม่โกงไม่เกรียน 100% เพจแท้ต้องยอดไลค์ 70,000 ขึ้นไปเท่านั้น ถ้าหากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
โอเค เดี๋ยวมาดูว่าครึ่งนี้มันเล่นยังไงนะฮะ โอ้โห ต้นเกมเพียงแค่10วิครับ มาหน้าบ่อเลยไม่ต้องเดิน ถ้าเราลองกลับไปใช้อีกรอบมันจะได้ไหมท่านผู้ชม ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะครับ รู้สึกว่ามันจะหายไปด้วย คือกระโดดนี้อยู่แค่30วิเท่านั้นนะครับ เอาละฮะ ก็ โอ้โห เดี๋ยว 4 ตัว 5 ตัวอะไรกันเนี่ย เซิร์ฟ beta อัปเดตนะครับ ภาพสวยมากขึ้นนะ รู้สึกว่า จะ lag ขึ้นอีกแล้ว กินสเปคหรือเปล่านะครับ ต้องดู ชึบชึบชึบไม่มี first blood เยอะจัง 4 ตัวเลยนะฮะ ก็มาเวท buff ฟ้าโมเดลที่มีการปรับก็มีไอริ แล้วก็น่าจะไม่ผิดน่าจะเป็นคริสซี่นะครับ สำหรับ map ก็ถือว่าสดมากขึ้นภาพ โอเคง่ายๆเลยฮะตานี้ เดี๋ยวตานี้จะมาสู้กับไอริเวอร์ชันใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูว่าเราจะเอาชนะได้หรือเปล่า เฮ้ยถอยได้นะ น่าจะถอยในเพื่อน buff เราก็มี โอเคอ้าวเดี๋ยวเฮ้ย รอดไหมเนี่ย ไม่น่ารอดโอ้โห โมทอสไม่มาตามเรานะฮะน่าจะกัน damage ได้ เล่นไอรีใหม่ๆเนี่ยอาจจะงงนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาดูว่าถ้าเราไปสู้เนี่ย เราควรจะทำยังไงนะเวลาเราโดนไอรี combo ไอรีอยู่ไหนเนี่ย อยู่เล่นล่างใช่เหรอเหลือนาคอสตัวเดียวเฮ้ย
โอเคไม่ใจเลย
มาดิ ล่างอยู่นะนาคอส ไอรีอยู่ข้างบนนะครับนึกว่าอยู่ข้างล่าง เราจัดการสมุนเขาไปก่อน เขี่ยตายก่อน ชอบสู้ชอบสู้ดีนัก ตายให้หมด มาเก็บ stack แล้ว เฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็น เป็น combo นะครับ
โอเค
เลือดน้อยเลือดน้อยเลือดน้อย5 วิเพื่อน5 วิได้2แน่ ตายโอเค เก็บ stack ไว้นะครับ โดนปรับไม่ให้เล่น ตาย โอเค โอ้โห โอ้โห2 ตัวไปเพื่อน น่าจะไม่รอดนะนาคอส
อันตีทีเดียวเนี่ยจะตายนะครับ
ไป มาดิครับ ไม่เนี่ยโอ้โหยิงตอดไปนะ เขาพุ่งได้แค่ครั้งเดียวนะครับถ้าเขาไม่คอมโบเนาะ โอเคจะได้หมดตอนนี้ เราเกิดแล้ว เก็บสแต็กแล้วรัวเลยนะฮะ กล้าเข้าไม่กล้าเข้าเพื่อนถอยนี่ต้องกันให้นะ สวยดีหน้าคอมโบได้อยู่ ชิบ damage เราน่าจะพอแล้วแหละผมว่านะเราเป็นของกันเวลาบวก โอเค อยู่ไหนเอ่ยนี่ไง วิ่งไป ร้อย <laughs> รอจังหวะเขากดอมตะก่อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไปอันติก่อนนี่คือจบเลย เขาก็กดทัน คอมโบพุ่งครั้งเดียวเราน่าจะ สู้ได้อยู่นะฮะ ไอรีแพดนี้ไอรีแพดหน้านั่นเลยนะครับ โอเค ชิบ ตายโอเค เจอแล้วไอรีเจอแล้วข้างล่าง เก็บ2ตัวนี้ก่อนตายเฮ้ยเดี๋ยวมูหลานมันรอดท่านผู้ชม อยู่ไหนเอ่ย นี่ไงตายเฮ้ยไอริ พุ่งกี่ครั้งเมื่อกี้ โอเคได้อยู่เกือบตายท่านผู้ชม ตายโอเค ตายไหมไม่ตาย10 วิรอก่อนเพื่อน หลบจัง ตาย โอเค ตายให้หมดตายให้หมด ตีต้องรีคูลดาวใหม่ โอเค จบ ได้13ตัวเอง ใครจะเกิดเนี่ยไวเลสใช่ไหม ตูมเรียบร้อยอีก1ตัว ใครเกิดเด็ก ตายไปดิ โอ้โหมันจัดนะครับ ไอรีเกิด ทันไหม ทันไหมเนี่ย ไม่น่าทันโอเค จะได้นะครับไอรีแบบนี้แต่ว่าต้องฝึกคอมโบนะครับอาจจะเล่นยากนิดนึงเนาะ น่าจะหยิบไอรีมาฝึกนะครับไอรีแพทใหม่เนาะก็ดูง่ายๆโอเคทั้งหมดนี้ก็คือข่าวดีนะครับสำหรับการอัปเดตใหม่เนาะโอเคบ๊ายบายครับ